Three, two, one, zero. All engine running.
เพราะว่าในชีวิตของเราเมื่อเรามีความตั้งใจและมุ่งมั่น สติปัญญา ก็ก่อให้เกิดความรู้ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราให้และก็ถ่ายทอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานี้ การทำงาน ไม่ได้เป็นเพื่อได้งานหรือผลลัพธ์เท่านั้น แต่แท้ที่จริงแล้วผลสัมฤทธิ์ของชีวิต ผมเชื่อว่า อีกไม่ช้าไม่นานก็จะมีคณาจารย์รุ่นน้องที่กำลังก้าวเข้าสู่กระบวนการวิชาการที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญ ไม่ได้ทำแค่ผลลัพธ์แต่ผลสัมฤทธิ์ทางความรู้และคุณค่าชีวิตเพื่อทั้งประโยชน์ของสาขาวิชาและคณะรวมถึงทั้งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณลาดกระบังด้วย
ในโอกาสนี้สถาบันขอแสดงความยินดีและขอขอบคุณบุคลากรที่ได้ปฏิบัติงานให้กับสถาบันจวบจนครบ ยี่สิบห้า ปี ด้วยความมานะ อุตสาหะ ทุ่มเท อุทิศ แรงกายแรงใจ รวมถึงผู้ทำคุณประโยชน์ และสร้างชื่อเสียงให้สถาบัน เพื่อการเปลี่ยนแปลงสู่ทศวรรษใหม่ เพื่อคนสจล เพื่อประเทศไทยของเรา เฉลิมฉลอง หกสิบ ปี พระจอมเกล้าลาดกระบัง หกสิบ ปีไร้ขีดจำกัด KMITL sixty Year Go Beyond the Limit
ทำงานมาครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว
มีความสุขครับที่ได้อยู่ที่นี่
มันเป็นบ้านหลังที่สองมันมีความสุข
ความเป็นสจลเนี่ยก็ทำให้ ทุกอย่างมันหล่อหลอม
จิตวิญญาณของบุคลากรที่นี่ผมสุดๆจริงๆฮะแล้วก็ทำกันเต็มที่จริงๆซึ่งบางอย่างผมก็เห็นว่าผมยึดยึดถือในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่าน อาจารย์เก่าๆเนี่ยได้ปลูกฝังและถ่ายทอดเอาไว้
พระจอมเกล้าลาดกระบังก็เป็น สถานที่ที่ให้ความรู้ให้ชีวิตนะครับและให้ประสบการณ์ต่างๆให้กับผมนะครับ
มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่เราได้ร่วมกันสร้างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมาเป็นเวลาครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว การเปลี่ยนแปลงต่างๆของสจลผมถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่อยู่ในขบวนการเปลี่ยนแปลงสจลที่มากที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้
ก็มีการเปลี่ยนแปลง มากมายในเรื่องของกายภาพเห็นได้ชัดว่ามีการพัฒนา สิ่ง อำนวยความสะดวกสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ
ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานี้ ตั้งแต่ปี สองห้าสามแปด ผมตระหนักดีว่าการทำงาน ไม่ได้เป็นเพื่อได้งานหรือผลลัพธ์เท่านั้น แต่แท้ที่จริงแล้วผลสัมฤทธิ์ของชีวิต ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะฝาก ให้เป็นความรู้สึกดีๆ
สถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันทรงเกียรติและก็เป็นสถาบันที่สร้างผมมาเพราะผมก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยเป็นความภาคภูมิใจครับอยากให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขและก็ปีนี้ก็เป็นครบรอบถึงหกสิบปีของสถาบันเราด้วยนะครับเรามาทำงานด้วยกันทำงานอย่างมีความสุข
ที่นี่เป็นเหมือนมากกว่าบ้านที่นี่ เป็นครอบครัวนะคะ มีเพื่อนมีพี่มีน้อง รู้สึกดีใจที่ครอบครัวแห่งนี้ผลิตบุคลากรนะคะ ผลิตบัณฑิตที่มีออกไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะคะทำให้ประเทศของเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้น
สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมประทับใจมากที่สุดก็คือว่า ความเป็นพี่เป็นน้องของคนที่ทำงานที่นี่ แล้วก็เป็นสถาบันที่มี ความเน้นหนักทางด้านวิชาการและก็ความสามัคคีนะครับ ผมก็ประทับใจในสิ่งนี้เป็นอย่างยิ่ง
ก็ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีความภูมิใจที่ว่าเราได้ทำงานนะครับในการ สร้าง บุคลากรนะครับนักศึกษานะฮะที่มีคุณภาพนะครับจบออกไปทำงาน นะครับเพื่อพัฒนาประเทศ
เผลอแป๊บเดียวก็ ยี่สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็คงจะ ทำงานที่ลาดกระบังต่อไป อยู่กับเด็กๆต่อไป เพราะว่าอยู่กับเด็กๆแล้วมีความสุขค่ะ
ก็ผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่เป็นศิษย์เก่าที่คณะวิศวะนะครับแล้วก็เรียนภาควิชานี้ภาควิชาวิศวกรรมการวัดและควบคุมนี้
ได้มีความผูกพัน และก็ภูมิใจที่ได้ทำงานร่วมที่สถาบันแห่งนี้มาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี
ชีวิตการทำงานอยู่ที่ณสถาบันแห่งนี้เป็นส่วนใหญ่ ก็คือดิฉันมีความประทับใจและก็เป็นเกียรติแก่วงตระกูลนะคะว่า ในชีวิตหนึ่งณประวัติศาสตร์ การทำงานของดิฉัน ได้อยู่ในสถาบันอันทรงเกียรติอย่างนี้
ก็มีความประทับใจนะคะกับทั้งเพื่อนร่วมงานหลายคนนะคะทั้งรุ่นพี่นะคะอาจารย์ที่เกษียณไปแล้วนะคะแล้วทั้งรุ่นน้องที่อยู่ที่นี่นะคะก็ทุกท่านนะคะเวลาทำงานร่วมกันเนี่ยก็มีอัธยาศัยอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ
เนื่องในโอกาสที่มีพิธีเชิดชูเกียรติ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของบุคลากรของเรานะครับผมอยากจะขอกราบขอบคุณท่านอธิการบดีท่านคณะ บดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สภาคณาจารย์บุคลากรและทีมงานในสภาทุกท่านนะครับ
ก็ขอขอบพระคุณนะครับสถาบันเทคโนโลยีจำกัดชนลาดกระบังที่ทำให้ผมเนี่ยนะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ผลิตบัณฑิตนะครับมหาบัณฑิตผลิตบุคลากรนะครับให้กับประเทศไทยนะครับในวงการออกแบบประเทศไทยขอบคุณมากครับ
วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นเสมือนหนึ่งบ้านหลังที่สองของดิฉัน ซึ่งดิฉันได้ปฏิบัติงานณวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นบุคลากรรุ่นแรกๆของวิทยาเขตตั้งแต่ปี สองห้าสามแปด ซึ่งมีความรักและผูกพันในบ้านหลังนี้เป็นอย่างมากทั้งคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องช่วยเหลือจุนเจือกัน
อยากให้
เอ่อความรู้สึกที่เป็นพี่น้องกันเนี่ยก็อยู่ ยั่งยืนตลอดไปนะครับคือยังไงเราจบไปหรือทำงานไป เกษียณไปเราก็คงร่วมงานกันอยู่ตลอดไปนะครับเราไม่มีใครนอกจากเราก็ไม่มีใครแล้วนะครับฉะนั้นสามัคคีเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราเห็นการเติบโตของวิทยาเขตชุมพรเนี่ยเจริญเติบโตขึ้น มากนะมีการพัฒนาหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจนะกับการทำงานของเราที่ที่ผ่านมาเมื่อเรามีส่วนร่วมนะตรงนี้
สำหรับใน การทำงานนะครับก็มีความสนุกในการทำงานนะครับทั้งงานสอนแล้วก็การทำงานดูแลอาคารสถานที่
มีความภูมิใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่ง ในการร่วมสร้างคณะแล้วก็พัฒนาชื่อเสียงให้กับสถาบันนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้น ที่คณะเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะทรัพยากรมีน้อยมากจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับคณะก็ถือเป็นคณะเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทย
หลังจาก ยี่สิบห้า ปีไปแล้วนี่ผมจะตั้งใจทำงานแล้วก็ตามศักยภาพที่ผมมีอยู่แล้วก็อยากให้สถาบัน มีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น
จะมีความนะคะตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ ทำให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่กำลังที่จะมีและก็สามารถจะทำได้นะคะ
ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านเจ้าที่ได้ช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานในด้านต่างๆนะครับ
ขอขอบคุณสถาบันนะคะที่ให้โอกาสให้เข้ามาทำงาน นอกจากจะขอบคุณสถาบันก็ขอบคุณคณะเทคโนโลยีการเกษตรขอบคุณบุคลากรทุกท่านที่ได้ทำงานร่วมกันมาอย่างนาน
ขอขอบคุณสภาคณาจารย์ที่ ได้จัดงานยกย่องชูเกียรติผู้ทำงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีขอบคุณมากครับ
ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาวิชาการของสถาบันของเรานะครับแล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนมุ่งมั่นที่จะผลิตผลงานวิชาการที่มีคุณภาพเพื่อก้าวสู่ตำแหน่งทางวิชาการต่อไปในอนาคตนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ผมต้องขอขอบคุณ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่ให้เกียรติให้รางวัล ทางด้านศาสตราจารย์และรางวัลเกี่ยวข้องกับ อาจารย์ดีเด่นแห่งชาติซึ่งตอนนี้ผมได้ผ่านการคัดเลือกในระดับที่หนึ่งต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับ
ที่ผ่านมาก็ได้มีความตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะ รับใช้สังคมและประเทศชาติค่ะ ขอขอบพระคุณ ครอบครัวด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวที่ได้ให้กำลังใจและอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนร่วมงานน้องๆทุกคนค่ะ ที่คอยให้กำลังใจในการทำงานนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ